FA Cup 2025.
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคู่ที่8ด้วยครับ เอาละครับเป็นการพบกันนะครับในคู่นี้ระหว่างอัสมาตุ๊กตุ๊กกับ VIP เจอกับเบนแพนครับผม เอาครับมาดูเกมจุดปล่อยตัวกันครับ นี่ครับนำมาโดยท่านคณะกรรมการและตามผู้เล่นด้วยเบสแพนมาในเสื้อสีดำครับอัสมาตุ๊กตุ๊กครับมาในเสื้อสีแดงครับ รายการ ATTOR FA ครับกับฟุตซอลกระดูก5คนครับในคู่ที่ 8 ขอเสียงแฟนคลับของอัสมาตุ๊กๆหน่อยเร็วนี่อยู่ทางนู้นนี่ เอาขอเสียงแฟนคลับของเบสแพนหน่อยครับ โอ้โห มีเยอะ ต้องบอกว่าคู่นี้เนี่ยให้เป็นคู่บิ๊กแมตช์ประจำรายการเลยครับสำหรับวันพฤหัสบดีครับโอ้โหและได้จับมาเจอกันแล้วก็อยู่กรุ๊ปเดียวกันซะด้วยครับ ผู้เล่นครับของอัสมาตุ๊กๆครับ VIP ได้แก่ผู้จัดการทีมครับคุณอัสมาครับและโค้ชครับ สมเสร็จกริ่ง สมเสร็จกริ่งโอเคนะครับมีบังดอนหมายเลข17ครับบังซ้อนหมายเลข29บังแอนหมายเลข11ครับเจ้าแอดหมายเลข99มูนีรครับมีเจ้าลาดนะครับบังลิกนะครับแล้วก็มีบังลิกสามหม้อครับมีเจ้ารุธมีเจ้ารันมีเจ้าดอนสอปอครับหมายเลข10ครับและเจ้าต้องหมายเลข28แล้วก็เจ้าตองครับส่วนทีมงานเบสแพนครับผู้ จัดการทีมกับบังเบสครับมีเจ้าแบงค์หมายเลข14เจ้าติหมายเลข33เจ้าต้นเจ้าอูหมายเลข22ครับวงครับเจ้าตองหมายเลข3ครับแล้วก็แต้มหมายเลข99ดำหมายเลข8รามหมายเลข2โชคหมายเลข8ฟางหมายเลข9ครับ ถ่ายทอดสดนะครับใน ทีมงานของ Ameer Channel นะครับแล้วก็จะมี2ช่องก็คืออัตตอลิกุลยันนะและนะครับเพจ Ameer Channel ครับฝากกดไลค์ติดตามกันด้วยนะครับภาพสวยๆนะครับลงรวดเร็วทันใจครับต้องโตโฟโต้ครับเราลงในเพจของมูลนิธิอัตตอลิกุลยันนะครับ แล้วก็คู่ต่อไปเตรียมตัวเลยนะครับสำหรับดีนาร์เอ็กซันบาครับกับแบฟี่เอ็กกียาฟอโต้ในคู่ที่9ครับ นี่ครับอาจูบอกว่าทำไมแสบคอสงสัยควันแล้วก็ควันเยอะนี่ครับถ่ายภาพสวยๆครับนี่ครับชุดนี่ครับแดนมังกรครับนี่ครับจากทีมงานเมมโมรีเซรีไทยครับอัสบาตุ๊กๆครับต้องเจอกับทางทีมงานเบสแพนครับ คู่นี้ท่านผู้ชมคอยดูความมันให้ดีนะว่าเกมต้องเร็วและต้องเดือดต้องสนุกแน่นอนครับเพราะทั้งสองทีมนี่ต้องบอกว่าเป็นสุดยอดทีมในช่วงเวลานี้เลยครับ เอาละครับเกมการแข่งขันเริ่มขึ้นครับมาได้เคลียร์ก่อนสำหรับอัสมาตุ๊กตุ๊กกลับมาแล้วก็เจ้าแอดได้บอลจังหวะนี้ตีบอลมาติดแล้วก็เบสแล้วก็เบสแพ้แล้วครับนี่แล้วจังหวะนี้อัสมาแล้วก็แอลโอ้โหแซนวิชมาแล้วก็ใส่ขวาติดแล้วก็ติดบล็อกแล้วเกมสวนกันติดแล้วก็เบสแพ้มาเพ เรียบร้อยโอ้โหนี่แล้วก็เจ้าแบงค์กับหมายเลข14ของทีมงานเบสแพนกดสกอร์ที่1ให้ทีมงานเบสแพนขึ้นนำไปแล้วครับ1-0โอ้โหต้องบอกว่าได้เร็วจริงๆครับสำหรับเบสแล้วก็เบสแพนและอัสมาตั้งเกมกันต่อจริงแล้วติดบังแล้วก็บังแอลกรามาตั้งกันใหม่ที่กับเบสแพนตีมาที่ลำฝั่งขวาสำหรับเราจะตีโยกตีโยกแล้วก็โยกมาติดแล้วก็สำหรับหมายเลข28จะต้องและจังหวะนี้ขึ้นมาอีกแล้วเบสแพนโอ้โหเกมไวจริงๆครับในศูนย์หน้าของเบสแพนนี่สำหรับหมายเลข2แล้วก็ใส่ขวามาติดเซฟผู้รักษาประตู โอ้โหต้องบอกว่าเกมเร็วจริงๆครับแล้วจังหวะนี้คอนเดอร์ยัดระยัดมาพลิกมาได้ไหมเบสแพนกระบายกันตั้งกันใหม่ที่หมายเลข44ค่อยๆต่อค่อยๆต่อกระบาที่ผู้รักษาประตูออกมากันที่หมายเลข3เอาแล้วก็เจ้าตองแล้วยังไงจังหวะนี้นั้นริมเส้นกระชากลากมาแล้วลูกนี้ออกข้างสนามไปเสียแล้วครับอัสมาตุกๆจะได้คิกอินกันเข้ามาโดยที่เราเจ้าแอดมาที่ดอนสปออกขวาบาจังหวะนี้ทีมงานลังอัสมาตุกตุกตีมากันดอนสอนก็สปอดอนสปอได้บอลจับบอลคึงขโยกออกมาให้กับเจ้าแอดใส่ซ้ายมาแล้วลูกนี้กระมาที่เบสแล้วก็เบสแผนครับเบสแผนโยกขวาแล้วโดนดักได้แล้วก็มาอีกแล้วอัสมาโดนโตมาที่กระเบสแผนโยกขวามาแล้วจังหวะนี้เจ้าตียังไงครับกระไปตั้งกันใหม่ครับสำหรับผู้เล่นหมายเลข3เคาะมากระสุนหน้าทางด้านริมเส้นแล้วกลับมาที่ผู้รักษาประตูออกซ้ายมาของอัสมาตุกตุกอัสมาตุกตุกไปพลาดหน้ากรอบแล้วยังไงครับจังหวะนี้พีคแล้วก็พีคมากลับมาตั้งกันใหม่ที่หมายเลข3ของเบสแล้วก็เบสแผนครับตีบอลกลับมาที่ผู้รักษาประตูสำหรับหมายเลข2บังและบังอูออกมาเคาะแค่ไหลใกล้ๆโยกหนีโยกหนีโยกหนีโยกมาเอาแล้วนี่หาพื้นที่คองแล้วลูกนี้โดนบีบอัสมาตุกตุกเอาละเว้ยเอาละว่าแกะเพชรมาสวยครับตรงนี้ค่อยๆเคาะค่อยๆต่อโดนดักได้ไปแล้วเว้ยไปแล้วว่ามาแล้วจ้าแล้วลูกนี้ก็มาเจ้าดอนสปอครับแม่ลูกนี้ออกข้างสนามไปเสียแล้วครับคิกอินเข้ามาของทีมงานเบสแล้วก็เบสแผนตีบอลกลับมาทีมหมายเลข3เจ้าต๋องแล้วก็นี่ครับแม่ค่อยๆไปแล้วครับแล้วใส่ขวาโอ้โหระวังด้วยนะเด็กๆเนี่ยต้องบอกว่าถ้าขายเนี่ยมันจะมีการยืดหยุ่นเข้าไปนะครับต้องระวังดีๆนะบอลมันจะโดนจังหวะนี้ออกไปรุษาประตูมาที่ดอนสปอออกขวามาให้กับเจ้าแอดพีแอดโยกมาจับคู่โยกมาก็โยกพอโอ้โหลูกนี้ก็ยังเก็บไม่ได้สำหรับหมายเลข28เจ้าต้องครับ โอ้โหต้องบอกว่าวันนี้ครับทีมงานอัสมาตุตุชุดนี้ก็น่าสนใจทีเดียวครับมาแบบพอดิบพอดีเลยครับมีสำรองอยู่2คนและจังหวะนี้ออกมาที่กำลังฝั่งซ้ายตีบอลมาแล้วก็จะพลิกจะพิงมาของเบสแพนออกขวามาที่กำหมายเลข44ก็ค่อยเซตก็ค่อยต่อแล้วจะแบงค์ยิงมาก็ติดเล็บแล้วเกมสวนกับของอัสมาอัสมาเอ้ยยังไงดีลูกนี้บีบเร็วๆแล้วก็ออกข้างสนามไปครับได้เป็นลูกคิกอินเข้ามาของทีมงานเบสแพนครับท่านผู้ชมครับเชียร์ทีมไหนชอบทีมไหนคอมเมนต์มาได้เลยครับแล้วจังหวะนี้เบสแพนได้คิกอินเข้ามาไหลมากันแค่สำหรับแล้วก็จะแบงค์แล้วก็โยกยาวๆมาแล้วก็จะฝากกระสุนหน้าแล้วเจ้ารามแล้วค่อยแล้วเกมสวนเกมโต้เกมกลับมาดอนสปอ โยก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 กลับมาตั้งกันใหม่ที่ผู้รักษาประตูผู้รักษาประตูออกขวามาสำหรับหมายเลข99แล้วจะแอดตีซ้ายมาดอนสปดอนสปขอหน่อยเหอะยิงมาก็ติดแล้วลุยใส่ขวามากลับมาที่ดอนสปแห่งอัสมาตุ๊กตุ๊ก VIP โยกมาลอกขวามาแล้วดูจังหวะนี้นี่หมายเลข18พลิกได้มาแล้วต้องแล้วลูกนี้ก็ยังสกัดไว้ได้ครับ เอาละเว้ยเอาละวะอัสมาเดินเครื่องครับหลังจากโดนนำมานี่อัสมาพยายามเก็บบอลเล่นไว้หมดเลยครับพยายามบุกใส่ของทีมงานเบสแล้วก็เบสแพนให้ได้ไหลก็มาตั้งกันมาจากผู้รักษาประตูผู้รักษาประตูได้บอลแล้วจังหวะนี้ค่อยๆยกมาแล้วบางดอนออกขวามาให้ดอนสอปอดอนสอปอมาแล้วตรงนี้ออกขวามา29เจ้าสอนสอนโยกสอนเอ๋ยสอนบราซิลแล้วก็โยกมาสอนแล้วก็ย้ายมาเฮ้ยเฮ้ยแล้วก็พัวพันเขี่ยแล้วก็ได้เกมสวนแล้วก็สวนกลับมาเบสแล้วก็เบสแพนมาที่หมายเลข3 13แล้วเจ้าตีเปิดอันติมาแล้วไปพลาดแล้วดอนสอปอกระชากลากมาเรียงจริงก็จี้มาแม่ตามมาพัวพันแล้วก็เกมจะสวนกลับไป แล้วลูกนี้ครับแย่งที่บอลแล้วก็ลุยไปกันต่อแล้วก็ฟาว
โอ้โหอัสมาตุ๊กตุ๊กนี่ส่งโค้ดมาสมเด็จกิ่งครับเหลือจะเชื่อโอ้โหเอลแอนใครก็ส่งรูปมาว่าสมเด็จกิ่งกูหัวจะปวดเลย แม่งเอ้ยเพิ่งจะดูรูปเนี่ยแม่สมเด็จกิ่ง แม่งเอ้ยเอาแล้วก็ตีเกมขึ้นมาของทางทีมงานอัสมายังไงจังหวะนี้รูปอยู่ทางนั้นบริเวณเบอร์99เจ้าแอดแล้วก็ยังไงจังหวะนี้ใส่ซ้ายมาแล้วก็ยังไงติดผู้เล่นของทางทีมงานเบสแล้วก็เบสแพนเอาแล้วก็ไหลมาทางด้านกับขวายังไงจังหวะนี้ใส่ขวาแหม่ติดของทางด้านเบอร์10ครับของทางด้านทีมงานอัสมาตุ๊กตุ๊ก
เอาละครับเปิดเกมกันต่อครับสำหรับทีมงานเบสพันแล้วก็เจ้ารามเล็งแล้วมองแล้วเลยบอลจงมาแล้วก็ดักได้ครับมาเป็นบอลของบังและบังดอนค่อยๆขึ้นค่อยๆไปแล้วลูกนี้มาแล้วจ้ามาแล้วจ้าริโยกมาที่ดอนสอแล้วก็สอปอไหลก็มาพลิกได้ไหมโยกมาเอาแล้วโดนแย่งแล้วเกมสวนเกมโต้เกมจี้แม่ลูกนี้บังแล้วบังสวยครับ
เคลียร์ เอาละครับเปิดเกมขึ้นมาทีมงานอัสมาตุกตุกกับผู้เล่นเบอร์99ยังเจ้าแอดแล้วก็ยังไงจังหวะนี้คืนมาทางด้านระบุประตูต่อมาทางด้านเจ้าตองเจ้าต้องยังไงจังหวะนี้มองหาเพื่อนซ้ายไม่มาขวาไม่มียังไงจังหวะนี้ขึงมาทางด้านลำกับขวาลำกับซ้ายยังไงดูดบอลลงมาแล้วก็ยังไงจะผ่านของทางด้านเบสแพนไปได้หรือเปล่าจังหวะ 2-1 แล้วก็ยังไงครับตีเกมขึ้นมาของทางทีมงานเบสแพนใส่ซ้ายมับเขาให้เหลือจะเชื่อ
โอ้โหต้องบอกว่าเกมนะคู่นี้มันจริงๆครับแล้วต้องบอกว่าพยายามเปิดแล้วก็เปิดแรกแล้วตอนนี้ครับสกอร์แค่ 1-0 เท่านั้น อัสมาต้องเร่งกันหน่อยครับเพื่อตีเสมอกันก่อนเวทแผนเอายังไงแล้วตรงนี้ยัดขยัดมาพลิกกลับมาเข้าดอนสอปอสอปอดอนสอปอไหลกันอะไรมาได้บางดอนดูโยกช้าครับเบสแผน โอ้โหจังหวะนี้ต้องบอกว่าน่าสนใจจริงๆครับทั้งคู่เล่นกันสูสีจริงๆครับไม่ต้องดูกันยาวๆเลยสำหรับคู่นี้ครับท่านผู้ชมครับเสื้อสีฟ้า2คนไม่ได้บอลเลยครับบังมาลิก เอาละครับจังหวะนี้ยิงแล้วก็ยิงมาก็ยังไม่ได้ประตูครับพยายามที่จะบุกตีเสมอให้ได้ครับเวลาก็ผ่านไปแล้ว5 นาทีจังหวะนี้ขึ้นเกมมาสำหรับหมายเลข 44 นี่แล้วก็จะแบงค์แล้วโยกมาให้เพื่อนร่วมทีมทางซ้ายหมายเลข 3 โยกแล้วโยกมาสำหรับเจ้าตองแล้วเจ้าตองพลาดแล้วแบบนี้อัสมาพลาดเหมือนกันเกมสวนเกมโต้ปาดมาตัดได้เกมโต้ของอัสมาตุ๊กตุ๊ก VIP โอ้โหลงมาเร็วแล้วตอนนี้เคลียร์กันมาแอดบังแล้วก็บังไว้แล้วลูกนี้เหลี่ยมแอดสวยกว่าครับแอดบังดีครับบังเหลี่ยมดีเลยออกมาที่สำหรับหมายเลข 28 แล้วเจ้าตองตีไปกับบังแอดอยู่ตรงนั้นริมเส้นลำวังซ้ายย้ายมาเราจะปล่อยไหลมาแล้วเจ้าต้อง โอ้โหลูกนี้ยิงยังติดสำหรับหมายเลข3ครับเจ้าตองครับ
เอาละครับเปิดเกมมาใหม่ครั้งครับของทางทีมงานอัสมาตุ๊กตุ๊ก VIP ยังไงจังหวะนี้เจ้าต้องยังไงมองหาเพื่อนจ่ายมาทางด้านแดนหลังเอาละก็ครึ่งมาใส่ซ้ายติดผู้เล่นเบอร์14ของทีมงานเบสแพนเอาละก็มองหาเพื่อนยังไงจังหวะนี้ซ้ายไม่มาขวาไม่มีส่งให้แค่มาแล้วยังไงจังหวะนี้ติดมาทีหนึ่งเคลียร์มาทางด้านผู้รักษาประตูเอาละเว้ยเอาละวาแหมจังหวะนี้ครับลูกออกหลังประตูไป
นี่ครับแบงค์ซ้ายก้าวเกนอนยังครับแหมฝากถามและจังหวะนี้กระบังดอนออกซ้ายมาที่กระบังแอร์ตีขวามาสำหรับเจ้าต้องได้บอลจังหวะนี้เลยกันแล้วก็เจ้าแอดออกซ้ายมาค่อยๆค่อยๆหาช่องมาแล้วจะต้องดูสเต็ปเร็วของอัสมาตุกๆแล้วก็รีติดบล็อกกลับมาที่เปิดอันตีครับแล้วก็ยังไงเกมสวนกลับมา
แม่เกือบไปเสียแล้วครับแหมจังหวะเบรกไม่อยู่ครับใบลอยออกหลังประตูไปเอาละครับตีเกมขึ้นมาใหม่ครั้งครับของทีมงานอัสมาตุกตุกครับจ่ายมาทางผู้เล่นเบอร์17จึงจะตอนเอาละครับโว้ยอารวาจังหวะนี้ส่งมาทางด้านผู้เล่นเบอร์99ยังไงเจ้าแอร์จ่ายมาทางด้านผู้เล่นเบอร์28เจ้าต๋องเจ้าต้องยังไงจังหวะนี้คึงมาทางด้านผู้เล่นเบอร์29เจ้าต้องยังไงจังหวะนี้โดนแย่งมาได้ของทีมงานเบสแพนเอาละเว้ยอารวาจังหวะนี้จ่ายเข้ามาทางด้านทีมเล่นผู้เล่นเบสแพนเอาละเว้ยจังหวะนี้ส่งมาทางด้านหลังกับซ้ายใหญ่มาแล้วก็ไม่ผ่านผู้รักษาประตูครับยังทางด้านเบอร์17เอาครับจังหวะนี้เล่นต่อครับอาจารย์บอกว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับจังหวะนี้ไหลมาทางด้านทีมงานอัสมาตุกตุกตุกจ่ายมาทางด้านหลังกับซ้ายไหลมาแล้วก็ยังไงจังหวะนี้เอาโหแล้วก็แม่ลูกออกไปเสียแล้วครับแม่
ได้เป็นลูก corner ของทีมงานอัสมาตุกตุกครับเอาเลยครับอัสมาตุกตุกเริ่มบุกอย่างต่อเนื่องหวังที่จะตีเสมอให้ได้ครับแล้วก็ดูจังหวะ corner โดยดอนสอปอครับดอนสอปอปาดกันมาริโซแอดใส่ขวาโอ้แม่นเลยครับแล้วจังหวะนี้กลายเป็นเกมสวนแล้วต้องดักทำฟาวไปก่อนในจังหวะนี้ครับ
ประชาสัมพันธ์ถึงครูซันครับมาที่กองอำนวยการด่วน
ครับผม โอ้โหเลยต้องบอกคู่ดีครับเกมมันไหลมันลื่นมันไปกันถึง8แล้วก็8นาทีกันแล้วครับเราเล่นกัน12นาทีเท่านั้นครับและช่วงนี้โยกโยกมาโยกดูกันโยกหนีกันมาตั้งกันมาที่หมายเลข22แล้วเจ้าอูออกขวามาให้กับนี่ครับเราจะโชคเบสแพนโชคเบสแพนลูกนี้ไปแคบๆแล้วก็ โอเคครับเราจังหวะนี้กระมาตั้งกันใหม่ครับแม่เบอร์มันซ้ำกันก็ต้องขออภัยกันด้วยแล้วจังหวะนี้มาแล้วก็มากันต่อไหลแบบไม่มองแล้วลูกนี้เราดักได้มากันต่อกันเราจะตีเจ้าตีบังบังแล้วบังบังแล้วบังตีโยกตียัดมาแล้วลูกนี้ออกข้างสนามไปครับโอ้โหท่านผู้ชมครับเวลาเดินมาถึง9แล้วก็9นาทีครับไปแล้วก็ไปกันต่อแล้วรู้จังหวะพลิกของอัสมาทุกๆ VIP โดนรบอยู่3เลยเอาออกมาได้แอดมาต่อแล้วลูกนี้โดนโชม มาแล้วลูกนี้ยังเซฟได้โดยบังดอน
เอาละเว้ยอลาวาครับจังหวะนี้ครับไลฟ์สดบอกว่าอาจารย์ลิกช่วยเก็บยุงหน่อยค่ะเฮ้ยยุงนี่มันยังไม่อิ่มอีกไงวะโอ้โหอุตส่าห์เอาข้าวโรยบริเวณรอบสนามแล้วนะมันยังไม่อิ่มกันอีกหรือไงเอาละเว้ยอลาวาจังหวะนี้ครับมาทางด้านทีมงานอัสมาตุกกระตุกตุกมาแล้วครับจังหวะนี้จ่ายมาทางด้านผู้รักษาประตูครึ่งมาทางด้านหลังกับซ้ายเอาแล้วครับจังหวะนี้ยังไงจะไปต่อได้หรือเปล่าริมเส้นมาแล้วก็แหมไม่เป็นผลครับไหลออกข้างปะสนามไป
เอาครับเบสแพนได้เตะ kick in เข้ามาครับท่านผู้ชม แล้วดูจังหวะนี้ครับใช้บอลโยกยาวๆมาแล้วอัสมามงมาเข้าทางศูนย์หน้าของเบสแพนพลิกได้ไม่ได้ได้ไม่ได้แล้วรีโดนรุมอยู่สองออกขวามากลับมาจังหวะนี้เปิดเกมกันใหม่ครับ
เอาละครับตีเกมขึ้นมาใหม่ครั้งครับของทีมงานเบสแพนครับจ่ายมาทางด้านบริเวณเบอร์3คืนมาทางด้านยังไงแหมไหลออกข้างสนามไปครั้งครับ
เอาละครับเหลือเวลาแค่2 นาทีในครึ่งเวลาแรกครับสกอร์ยังอยู่ที่1-0เหมือนเดิมครับแล้วไหลกันมาที่บังละบังดอนบังดอนได้บอลร้องยิงไกลๆดูแม่ลูกนี้ก็ต้องบอกว่าสูงเกินไป เอาละครับเปิดเกมกันใหม่สำหรับทีมงานเบสเพน
เอาละเว้ยระวาครับจังหวะนี้ครับแหมลูกไหลมาอยู่ทางด้านทีมงานละเวทแพนนะผู้รักษาประตูแล้วไงจังหวะนี้ขึงมาทางด้านแดนกลางไหลมาแล้วก็ยังไงจังหวะนี้ใส่ขวาติดโอ้โหลาสมาตุกๆออกข้างสนามไป
เราบอกว่าบุกกันต่อสำหรับทีมงานแล้วก็เบสพันนะครับด้านลำฝั่งขวาย้ายกลับมาครับมาตั้งกันใหม่ที่ผู้รักษาประตูสำหรับหมายเลข12บังละบังอูโยกมาแล้วจังหวะนี้ดูจังหวะโยกจี้ใส่ขวาแล้วติดระวังแล้วก็บังดอนบอลค่อยๆออกข้างสนามไปครับ
เอาละเว้ยระวังครับจังหวะนี้ครับแหมเป็นลูกตั้งเตะของทางด้านทีมงานเบสและก็เบสแพนจ่ายคืนมาทางด้านผู้รักษาประตูต่อมาทางด้านผู้เล่นเบอร์8ครับของทีมงานเบสแพนยังไงจังหวะนี้จับขึงดึงไขว้มาไหลมาทางด้านหลังกับซ้ายใหญ่มาแล้วก็ยังไงจังหวะนี้สายซ้ายโอ้โหติดผู้รักษาประตูครับของทางด้านทีมงานอาสมาตุกระตุกตุกตุก
โอ้โห ไม่มีเสียแล้วครับอัสมาตัวนี้แต่ว่าเหนียวแล้วก็เหนียวดึบเลยในตอนนี้แล้วเพชรแบนก็พยายามที่จะหาประตูที่2ให้เจอแต่อย่าบุกเพลินนะจ้าเบสแล้วก็เบสแพนจ๋าอัสมาตัวพร้อมสวนจริงๆค่ะและดูจังหวะนี้โยกแล้วก็ยกมาผ่านเจ้าแอดได้และตามมันซ้ายโอ้โหลูกนี้ดังเซฟแล้วก็เซฟได้ครับที่บังและบังแอดแห่งอัสมาตุกๆเวลาตอนนี้เหลือแค่1 นาทีนิดๆแล้ว
แม่ คู่นี้บิ๊กแมตช์อีกหนึ่งคู่ครับบอกได้เลยว่ายิ่งดึกยิ่งมันครับ และคู่ต่อไปครับเป็นของทางด้านทีมงานดีนาร์เอ็กซันมาครับพบกับแบลฟี่เอ็กเกียโฟโต้โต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 
โอ้ก็เปลี่ยนเครื่องแต่งกายได้เลยนะครับนักกีฬานะแล้วจังหวะนี้ท้ายของเกมจะหมดแล้วก็ครึ่งเวลาแรกบังดอนอาสมาเกมบุกตามสุดท้ายเพสุดท้ายปล่อยออกหลังไปครับ เปิดเกมแล้วนี่ก็มาว่าหมดเลยดีกว่าเวลาหมดแล้วครับสำหรับครึ่งเวลาแรกครับ
เอาครับครึ่งเวลาแรกเป็นทีมงานเบสแพนขึ้นนำไปก่อนครับ1-0เดี๋ยวมาดูว่าทีมงานอัสมาตุกๆนี่จะแก้เกมได้หรือเปล่าครับ ไม่ 1-0 นี่ยังไม่มากไม่มายครับ โอ้โห
ครับเดี๋ยวเรามาดู
ตอนนี้ท่านผู้ชมเราก็นี่แน่นบริเวณสนามเลยนะ
แน่นครับ
สเตเดียมเราด้านบริเวณชั้น2ก็โอ้โหผู้ชมนี่ยิ่งกว่าหมอนทองอีกนะครับ
โอ้โห
แม่นึกว่ามาดูหมอนทองครับที่ไหนได้มาดูก้านยาว
เอาก็สวัสดีทักทายคนดูในไลฟ์สดนะครับเราเดินทางมาถึงคู่ที่8แล้วครับ
โอ้โห นี่ครับก็ยังขอขอบคุณนะครับนี่ครับเศรษฐีดูไบครับแม่นั่งก็ระวังด้วยนะครับ
ครับ
โอ้โหใส่ทองเท่นเขานิ้วโป้งเลยนะครับแม่
โอ้ นี่ครับบังมาลิกมาดูจังหวะของการเล่นในครึ่งเวลาแรกครับนี่ครับจังหวะพลิกมาโยกโอ้โหดักไว้จังหวะนี้เบสแพนครับ ชัดมากเลยครับในไลฟ์สดของ Ameer Channel
นี่ครับเดี๋ยวในรอบ8ทีมนี่เราจะมีการดูอะไรนะ VS ครับ
VS ครับ
นี่ครับแหมดึงอย่างสวยเลยครับแหม
โอ้โหแล้วดูจังหวะนี้นี่ครับนี่ ดูโยกมาแล้วไปพลาดแล้วดูนี่ครับโอ้โหนี่ชัดชัดครับแล้วเลยไปต่อแล้วก็มันหนีก็ดูเจ้าแอดเนี่ยนี้
ไลฟ์สดบอกว่าช่วยกินยุงหน่อยค่ะอาจารย์ลิก ภาคอยู่จะไปช่วยกินยังไง
เขาบอกว่าอยากเห็นช่างภาพ อยากเห็นช่างภาพเจ้าหยกใช่ไหม
อยากเห็นช่างภาพจังค่ะ
เอาอย่างนี้ถ้าอยากเห็นนะเอา
นี่ครับอัสมาครับอัสมา
อยากเห็นช่างภาพใช่ไหมเนี่ยช่างภาพนั่งอยู่ข้างหน้าโคศกเลยเนี่ย
อัสมาครับ
เจ้าหยกแกโสดอยู่ไหม อ๋อคนเป็นเมียแหม
อ๋อเมียครับ เดี๋ยวจะถือ
มาตามกันในไลฟ์สดเลยแบบนี้
ไปกันต่อครับ
เอาละครับเกมการแข่งขันในครึ่งเวลาหลังครับเบสแพนกับอัสมาตุกตุกเอาอีกแล้วครับแม่เปิดมาก็ตั้งแต่จะยิงเลยทันทีเลยครับสำหรับเบสและกับแพนครับสำหรับหมายเลข44ครับเจ้าแบงค์ครับ แล้วดูจังหวะคอนเนอร์ปาดกระมาโอ้โหยิงเต็มข้อเลยแต่เป็นตรงกรอบครับบังลิก
เอาแล้วก็ตีเกมขึ้นมาอาจารย์บอกว่าฟ้า ไม่ แอนบอกว่าเกิดแต่กับกูครับ โอ้ยเจ้าแอนบอกว่าแม่เกิดแต่กับกูครับโอ้ยหัวจะปวดครับแม่ แล้วก็ภรรยาเจ้าแอนบอกว่าโอ้ยขำกากเลยครับแม่บอกว่าเกิดแต่กับกูเอาละก็ตีเกมขึ้นมาทีมงานเบสแผนใส่ขวาแม่ไม่เป็นผลครับไหลออกหลังประตูไป
นี่ครับต้องบอกว่าตัวทีเด็ดเลยครับหมายเลข14ครับแบงค์ซ้าย9แล้วก็โอเคและจังหวะนี้ฟาวแล้วครับ
เอาอีกแล้วครับโอ้ยเจ้าแอนบอกเกิดแต่กับกูอีกแล้ว
แอนอีกแล้ว โอ้ยจริงๆนะ
โอ้โหไอ้ตุ๊กบอกโอ้โหกูละขำกากเลยแล้วอยากจะลงมาเล่นนะครับโอ้ยหัวจะปวด
โอ้
น้ำปลาเมียรออยู่ครับบังลิกโอ้โหอะไรวะ อีบังโล
เอาแล้วครับอัสมาตุ๊กตุ๊ก VIP ได้เป็นลูกฟรีคิกครับ มาดูจังหวะเจ้าแอด อัสมาตุกตุกยิงโอ้โหชนเสาสนั่นเลยครับบังลิก
นี่ครับไลฟ์สดบอกว่าสิทธิโชคบอกว่าแบงค์ซ้ายเก้าเกครับยิงหน่อยครับ
โอ้โห
เอาละครับเปิดเกมมาของทีมงานเบสแพนเอาละครับยังไงจังหวะนี้ไหลมาทางด้านทีมงานอัสมาจ่ายมาทางด้านลำกาบขวาเจ้าต้องยังไงแล้วก็ดึงมาของทางด้านทีมงานเบสแพนจ่ายมาเฮ้ยเกือบไปแล้วจังหวะนี้ยังไงแหมก็ฉุกกระชากลากเลื้อยออกมาได้เอาเลยเว้ยเอาละวะจังหวะนี้อัสมายังไงจังหวะนี้จ่ายมาเอาติดของทางด้านทีมงานเบสแพนลูกมาอยู่ทางด้านผู้รักษาประตูแล้วก็ยังไงจังหวะนี้จะกระโด
เฮ้ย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 
กมาแล้วก็ปล่อยออกหลังประตูไป
โอ้โหรอดกัน ลูกเมื่อกี้ครับแม่ถ้าโดนไปนี่บอกเลยเสียหายเลยครับอัสมาตุกแต่ยังไม่เสียแบบนี้นี่ครับ
โอ้โหเมื่อกี้ถือว่าผู้รักษาประตูนี่มีทักษะเบสิกที่ดีเลยนะครับแม่เกือบประตูไปซะแล้ว
ครับ เอาละครับกับเราเป็นของทีมงานเบสแล้วก็เบสแพนและจังหวะนี้ยังไงครับเบอร์
ลูกอยู่ทางด้านทีมงานจังเจ้าแอนแล้วครับเจ้าแอนส่งมาทางด้านผู้เล่น
เอาแล้วครับตัดมาในสนามแล้วตรงนี้มาที่หมายเลข28โยกแล้วโยกมารวยจะต้องใส่ขวามาลูกนี้ก็ยังไม่ได้ประตูครับพยายามบุกพยายามที่จะเข้าทำให้ได้ครับเวลาก็ผ่านไปอย่างรวดเร็วครับของครึ่งเวลาหลังครับกลับมาเปิดเกมของทีมงานเบสแพนครับโดยผู้รักษาประตูใหม่เลข22บังระบังอูแล้วลูกนี้จ่ายมาแล้วก็ดูเหลี่ยมนี้บังระบังไว้ก่อนล้มไปแล้วลูกนี้เกมสวนเกมโตเรียงจี้แล้วก็เฮ้ยเรียบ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 ยังแล้วก็ยังอยู่เกมโตแล้วก็สวนกลับมา เบสแพนไหลซ้ายแล้วก็ขวาโอ้โหขวาขวาขวาแม่ไม่ได้ครับ โอ้โหจังหวะนี้ต้องบอกว่าเปิดแรกเลยครับสำหรับอัสมากับเวทแพนและรีไหลมากับแค่ดอนซอปอสอนซอปอได้บอลรีดูการสับแล้วก็สับโยกตีขวามาแล้วก็แอดยิงไกลๆอีกแล้วโอ้ย เสาซ้ายเสาขวาเสาซ้ายเสาขวาอย่างนี้ครับ แล้วจังหวะนี้ก็เรามาตั้งกันใหม่แล้วเจ้าแอดบังไว้ก่อนแม่ลูกนี้ครับสโลไว้ก่อนแล้วก็โอ้โหนี่ครับเจ้าแบงค์ครับ สายก้าวเกโอ้โหต้องบอกว่าบุกกันหนักจริงๆครับสำหรับทีมงานเบสแพนครับแล้วดักได้ที่กลางแล้วยัด ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ โอ้โหบางดอนครับบอกว่าไม่มีเสียแล้วครับดูอดีครับโอ้โหยิงยังไงก็ยิงไม่ผ่านเบสแพนเดินหน้าเดินเครื่องเต็มกำลังกลับมากันตั้งกันใหม่ที่เราเจ้าอูโอ้ออกขวามาตรงนี้มาแล้วเจ้าตีพาบอลหนีมาก่อนแล้วลูกนี้ไปพลาดดอนสอบปอควักมาได้กลับมาตั้งกันใหม่ที่บังกับบังดอนโยกโอ้โหนี่ครับลีลาทักษะโยกมาที่บังแอล แล้วก็โยกมาแม่ลูกนี้ครับย้อนไปสักนิดแล้ว แล้วลูกนี้มาแล้วก็ไปกันต่อกลับมาบังแล้วก็บังไว้บังแล้วก็บังไว้แข็งโปกแข็งโปกแข็งโปกแล้วลูกนี้ตามมาแก้ตามมาเคลียร์ลูกนี้อัสมา มาและอีกแล้วไม่ให้ไปจริงๆครับ
เอาละครับขอโทษขอโพยกันไปครับมาแล้วครับตั้งเกมขึ้นมาใหม่ของทางทีมงานอัสมาเอาละครับยังไงแล้วก็จังหวะนี้เปิดมาของทางทีมงานอัสมาครับแหมตามอยู่ศูนย์แล้วก็ประตูตรงยังไงจังหวะนี้ลูกอยู่ทางด้านเบสแพนแหมอาจารย์บอกว่าฟาวไปเสียแล้ว
โอ้ โหต้องบอกว่านี่เล่นกันได้มันจริงๆครับเทมันทันกันจริงๆแล้วก็นี่ครับลงมาอีกหนึ่งครั้งสมัยเลข99ครับของเจ้าสแตม
แล้วก็มาดูลูกสูตรครับของทางทีมงานเบสแพนครับ ยังไงจังหวะนี้สายซ้ายมาติดกำแพงของทีมงานอาสมาแล้วก็ยังไงจังหวะนี้ไหลมาครึ่งมาทางด้านเบอร์29โอ้โหแม่ เจ้าแอนเหมือนจะเจ็บครับ
โอ้โหต้องบอกว่าสแตมนี่ลงมานี่ได้สับแล้วก็ยังไม่เป็นผลครับยังได้บุกต่อของทีมงานเบสแล้วก็เบสแพนครับเบสแพนตีบอลกลับมาตั้งกันใหม่แล้วเจ้ารุสาประตูตีขวามาประตูตีลูกนี้ก็ไม่แม่นเลยครับกลับกลายเป็นอัสมาตุกๆของ VIP ได้คิกอินเข้ามา
เอาละครับตีเกมขึ้นมาของทางทีมงานอัสมาครับจะเจาะไข่แตกได้หรือเปล่าครับหลังจากที่ว่าตามอยู่ 0-1 ไหลครึ่งมาทางด้านเจ้าแอนยังไงจังหวะนี้ก็ฉุกชากลากเลยมาทางด้านแดนหน้าแหมไม่ผ่านของทางด้านทีมงานเวทแพนเอาละครับโวยอลวาจังหวะนี้ลูกอยู่ทางด้านทีมงานอัสมาแล้วก็ยังไงจังหวะนี้ไหลมาทางด้านทีมงานเบสแพนแล้วก็ยังไงจังหวะสายซ้ายเอาละโวยตีเกมมาทางด้านเจ้าแอนยังไงจังหวะนี้ 2-1 มาแล้วก็ยังไงเปิดเกมมาทีมงานของอัสมาจ่ายมาทางด้านลำกาบขวาครึ่งมายังไงจังหวะนี้ไหลมา 1-1 แล้วก็โอ้ยอาจารย์บอกว่าฟาวเสียแล้ว
โอเคครับแม่ลูกนี้ก็มาขอโทษกันไปครับ
ขอมาอาฟการ
เอาละครับจะได้เป็นลูกเปิดเกมมาของทีมงานเบสแพนครับคู่ต่อไปครับทีมงานของน้องดีนาร์ครับเอ็กซันมากับแบบฟี่กียาโฟโต้มาที่จุดปล่อยตัวได้เลยนะครับ
แบฟี่มายังครับแบฟี่ เอาละครับเปิดเกมขึ้นมาอีกครั้งครับของทีมงานเบสแพนไหลมาทางด้านบริเบอร์3เจาะมาทางด้านแดนกลางแล้วก็โดนแย่งมาทางทีมงานอัสมาเอาละเว้ยจังหวะนี้ไหลมาทางด้านขวาใส่ซ้ายมาเอาละเฮ้ยยังไงแล้วก็แหม่ยังอยู่ครับแหม่เปิดมาทางทีมงานเบสแพนยังไงไหลมาแล้วก็ทางงานทีมงานอัสมาไหลครึ่งมาทางด้านหน้าแดนหลังยังไงจังหวะนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
1-1 อย่ามาเลยไปเองได้หรือเปล่าใส่ซ้ายโอ้โหมา
โอ้โหต้องบอกว่าตอนนี้อัสมาตุกๆกับเดินเครื่องเต็มกำลังบอกได้เลยครับเวลาตอนนี้ไปแล้ว6 นาทีแล้วใส่ขวาโก้ยังแล้วก็ยังอยู่แล้วจังหวะนี้ครับเกมสุดลงสุดครับเป็นแล้วก็เป็นมาเกมโตลิงจี้ลิงจี้มาออกซ้ายมาแล้วก็ใส่ขวาแล้วติดบล็อกอัสมาตุกๆลูกนี้ออกหลังประตูไป
โอ้โหเกมนี้โคตรมันเลยครับบอกแล้วว่าเป็นบิ๊กแมตช์อีกหนึ่งคู่ครับ เอาละครับตีเกมมาของทางอัสมาใส่ซ้ายมาเคลียร์ข้างสนามไปครั้งครับ
ต้องบอกว่าถ้าอัสมาอยากจะได้ประตูตีเสมอนี่ต้องเดินเกียร์เร็วกว่านี้สักหนึ่งเกียร์ครับว่าจะเจาะได้และจังหวะนี้ครับที่อัสมามาแล้วก็บังดอนขึ้นมาเติมเกมรุกแล้วจังหวะนี้ตีหลังตีเพเลยครับอัสมาปันโค้งเรียบเรียบโอ้ย
เอ้ยโอ้โห เกือบไปแล้ว
เสาซ้ายเสาขวาคาน โอ้โหครบเลยครับวันนี้อัสมาตุกๆนี่โอกาสนี่ประมาณ 3-4 ลูกเลยครับ
โอ้โหจะเจาะแต่ยังก็เจาะไม่เข้าครับเอาละเว้ยมายังไงระหว่างนี้ไงใส่ซ้ายครับแหมปังตั้งเกมขึ้นมาใหม่
โอ้โหเอาดิ เก้าอี้หักอีกแล้ว ปวดจะปวดเลย
เอ้ยหักกันตัวที่2แล้วนะ
ตัวที่2แล้ว เอาแล้วครับ
เอาละครับตีเกมขึ้นมาอีกครั้งครับของทีมงานเบสและก็เบสแพนยังไงจังหวะนี้ลูกอยู่ทางด้านผู้รักษาประตูใจเย็นๆครับครึ่งมาทางด้านแดนข้างไหลมาทางด้านหลังขวาเขี่ยออกข้างหลังประตูไป
เอาแล้วครับมาเบสแพนได้กระมามูกันบ้างครับหลังจากอัสมาโหมบุกอย่างหนักเลยครับต้องบอกว่าสกอร์คู่นี้มันแค่1-0ไม่แน่ครับว่าคู่นี้อาจจะได้ดูการดวลจุดโทษของสนามอัตตอครั้งแรกก็เป็นไปได้ครับ
เอาละครับจังหวะนี้ยังไงใส่ขวาครับแหมไม่เป็นผลครับแหม บอกว่าตั้งเตะของทางด้านทีมงานอัสมาตุกๆครับ
เอาแล้วก็เปิดกันมาใหม่ครับที่บังลาบังดอนในรายการนี้นี่ยังไม่ค่อยที่มีทีมไหนเนี่ยตี power play ให้เห็นกันจ่าๆสักทีเลยครับก็อยากจะรู้ว่ามีทีมไหนจะขึ้นมาเล่นกันทั้งทีมหรือไม่และจังหวะนี้ขึ้นกระมากันที่กำลังฝั่งขวาโยกมาแล้วจังหวะนี้โยกขวามาแล้วก็ยิงระยะก็ยังติดบล็อกออกข้างสนามไปครับ
เอาละครับจังหวะนี้ยังไงครับไหลมาของทางด้านทีมงานอัสมาจ่ายมาทางด้านแดนกลางให้ใส่ขวาครับแม่ติดอีกแล้วครับ
โอ้โหท่านผู้ชมครับตอนนี้ผ่านมาแล้วถึง8แล้วก็8นาทีใกล้จะหมดแล้วครับอัสมาตามอยู่แค่1ลูกเท่านั้นครับไม่รู้ว่าเบสแพนจะยันอยู่หรือไม่ทีมงานของน้องดีนาเอ็กซันมาเดินผ่านตึกมาได้เลยนะครับมาที่จุดปล่อยตัวแล้วก็แบบฟี่เอ็กกียาฟอโต้จ้ะ
เอาละครับเปิดเกมขึ้นมาอีกครั้งครับของทีมงานอัสมายังไงไหลมาแหมติดผู้เล่นเบอร์3ใส่ไปทีนึงแล้วก็แม่ยังไม่เป็นผลครับแม่ โอ้โห นี่ครับอาศัยทีเผลอครับอย่าเผลอนะครับ
เอาละท่านผู้ชมครับว่าตอนนี้เวลาก็ดำเนินมาถึงเกือบจะ9แล้วนาทีเวลาก็ใกล้จะหมดลงแล้
เดี๋ยวมาดูครับสมเด็จกิ่งของอัสมาจะทำได้หรือเปล่ายังไงจังหวะนี้ใส่ซ้ายแหมเจาะกันอีกทีนึงก็ยังไม่เป็นผลครับ
ว โอ้โหไม่น่าจะเชื่อแล้วคู่นี้จะยิงกันแค่ลูกแล้วก็ลูกเดียวนี่เพราะว่าเกมมันสูสีแบบนี้แล้วท่านผู้ชมครับแล้วดูจังหวะนี้เปิดมาแล้วก็ช่องนี้แล้วก็ยัดเลยเจ้าแอดเหนียวใช่ไหมขอใส่หน่อยเถอะ
เอาละก็ตั้งเกมขึ้นมาของทางทีมงานอัสมาไหลคืนมาทางด้านผู้เล่นเบอร์ 99 จ่ายมาทางด้านรำกาบซ้ายคืนมาทางด้านผู้รักษาประตูอะไรเว้ยระวายยังไงจังหวะนี้ครับมองหาเพื่อนซ้ายไม่มาขวาไม่มีแล้วก็กระดกมาทางด้านรำกาบขวาเจ้าต้องครับแล้วก็ยังไงจังหวะนี้ริมเส้นมาครับเคลี้ยวข้างสนามอีกครั้งครับ ตั้งเกมขึ้นมาใหม่เจ้าต้องครับไหลมาทางด้านผู้เล่นเบอร์สายซ้ายครับแหมติดกำแพงครับยังไม่อยู่ครับยังเจาะไม่ได้เอาละเว้ยครับตีเพแล้วครับยังไงจังหวะนี้ครับทางด้านอัสมาแล้วก็ยังไงครับแหมต้องเคี่ยวข้างสนามไปก่อน
มาแล้วครับน้องดีนัทเอ็กซ์แล้วก็ซันมา เอาแล้วครับแบบฟี่มาหรือยังครับมาที่จุดปล่อยตัวได้เลยนะจ๊ะแล้วตอนนี้เหลือเวลาอีกไม่กี่นาทีอัสมาต้องเร่งกันหน่อยกันครับมาที่บังระบังดอนตีซ้ายมาที่กระจอแอดได้บอลจังหวะนี้ยิงยัดแล้วลูกนี้มากันที่ฝั่งขวาต้องบุกต้องใส่ต้องบี้ต้องขยี้กันหน่อยแล้วเอาละครับอัสมาได้บังระบังดอนได้บอลจังหวะนี้เอายังไงเลือกจี้ยัด
เฮ้ยแล้วก็โอ้โห
ยังแล้วก็
มา ยังแล้วก็ยังอยู่ครับแหมลูกอยู่ทางด้านอัสมาจ่ายมาทางรำกับซ้ายคืนมาทางด้านรำกับขวาส่งมาทางด้านจะต้องเอาเลยเว้ยอะไรวะยังไงจังหวะนี้จ่อช่องได้หรือเปล่าแล้วก็ยังไงสังหวะนี้แม่ใส่ขวาโอ้ยแม่เกือบไปเสียแล้ว
โอ้โห ไหวไหมแอด โอ้เต็มหัวเลยครับ
โอ้โห
โอ้โหแล้วตอนนี้เวลาเหลืออีกแค่ประมาณแค่2นาทีเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมครับในคู่นี้ก็จะจบลงแล้วอาสมาตอนนี้จะมีเท่าไหร่ต้องเดินต้องเดินต้องเดินแล้วปั๊บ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 เบสแพ้ไม่แม่นแล้วจ้า
โค้ช
แล้วตอนนี้คิกอินเข้ามาของเรื่องอัสมามีเท่าไหร่เดินนะอัดเอ่ยอัสมาตุ๊กๆ VIP ได้ไม่ได้ได้ไม่ได้เบสแผนตอนนี้ครับแม่ต้องบอกว่ารับอย่างเต็มระบบไม่อัสมายิงตีเสมอให้ได้แต่อัสมานี่เดินเครื่องเต็มระบบแล้วก็บังมาลิก
เอาแล้วก็ตีเกมขึ้นมาของทางด้านอัสมาครับจ่ายมาทางด้านผู้เล่นเบอร์ 29 ไหลมาทางด้านแดนกลางยังไงจังหวะนี้ลูกอยู่ทางด้านเบสเพนเอาละเว้ยละวาอยู่ทางด้านอัสมาใส่ซ้ายครับแหมยังไม่เป็นผลครับจังหวะนี้
เอาละจ้านาทีบาปมาแล้วครับแล้วจังหวะนี้เอาละเว้ยเอาละวะเดินเรือเดินเครื่องอาสมาต้องพาบอลไปข้างหน้าให้ไวที่สุดแล้วต้องแม่นยำแม่นแล้วก็แม่นยำยัดมาแล้วนี้ออกหลังไป
เอาละครับยังไม่เป็นผลครับ เดี๋ยวมาดูว่าจะมีนาทีบาปหรือเปล่าครับยังไงจังหวะนี้ครับแหมเปิดเกมมาครับไหลออกข้างสนามไป
โอ้โหแล้วเวลามันจับแล้วมันถอยมันเห็นชัดๆเลยครับแล้วจังหวะนี้ต้องเร่งแล้วครับอัสมาขอระยะลูกนี้ไหลก็ไหลมาโยกมาโยกมาพาไปข้างหน้าพาไปข้างหน้าพอแล้วลูกนี้ออกข้างสนามไปแล้วก็ทัดบอลในจังหวะสุดท้ายครับเบสแพนจะได้คิกอินเข้ามาครับบังลิก
เอาละครับตั้งเตะมาทางทีมงานในเบสแพนยังไงแล้วก็จังหวะนี้แล้วก็มองหาเพื่อนส่งมาแล้วก็ใส่ขวาครับแหมแล้วก็ยังไงจังหวะนี้เอาแล้วก็1-1ยังไงหาโดนแย่งมาได้อัสมาแล้วก็ยังไงจังหวะนี้จะโดนนาทีแบบหรือเปล่าครับอัสมาขึงมาทางด้านจะต้องครับริมเส้นมาทางด้านลำกาขวาแหมลูกไหลออกข้างสนามไป
อ๋อ เอาเลยต้องเร่งแล้วครับอัสมาในเกมมาเพสุดท้ายเพสุดท้ายเพสุดท้ายถอยไปถอยไปแล้วลูกนี้
เฮ้ยโอ้โหเอาแล้วเว้ยเอาแล้ว
เอาแล้วเอาแล้วแล้วก็เพสุดท้ายแล้วก็ได้ไม่ได้เพสุดท้าย
จังหวะนี้ยังไงอัสมาทำยังไงจะได้หรือเปล่า จะได้หรือเปล่าครับของทางด้านเจ้าต้องโอ้ยแม่น่าเสียดายเลยทีเดียวครับ
จะได้ไหม
โอ้ยโคตรมันเลยครับ แม่ สุดแล้วก็สุดยอดครับ เอาครับระหว่างรอ ทั้งสองทีมครับ ระหว่างรอทั้งสองทีมครับ เราจะทำการจับฉลากครับเป็นแก้วเยติครับมูลนิธิอัตตอลิกุลจันนะ